วันนี้พามารับชม Honda Accord Gen 10 นะครับผมเป็นตัวเบนซินล้วนนะฮะ 1.5 เทอร์โบนะครับผม EL คันนี้ปี 2020 นะครับสีเทาดำอย่างสวยพี่ไม่ใช้งานแค่ 100,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับผมราคาดีด้วยนะคันนี้ไม่ถึง 800,000 นะฮะใครหาอยู่นะรีบติดตามดูต่อให้จบเลยผมบอกได้เลยว่าวันนี้แกะรื้อโครงสร้างรถเข้าใหม่คันนี้นะครับพาดูถึงห้องเครื่องนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างเสียงดีไหมนะครับเดี๋ยวไปรับชมในคลิปเต็มให้จบนะครับถ้าไม่อยากพลาดรถสวยแบบนี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆมิตรรักรถยนต์มือสองทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมแล้วเช่นเคยนะกับฟิล์มเพชรยนต์นะฮะรถมือ2เกรด A คุณภาพดีนึกถึงรถมือ2ดีๆก็ต้องนึกถึงฟิล์มเพชรยนต์นะครับผมวันนี้เนี่ยนะฮะ นำเอารถหรูสไตล์ผู้บริหารตัวเบนซินล้วนนะคันนี้หายากมากนะครับพี่ๆในท้องตลาดเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าน้อยมากๆคันนี้ออกห้างป้ายแดง 1.4 ล้าน นะครับ กับ Honda Accord Gen 10 นะฮะ 1.5 เทอร์โบตัว EL ปี 2020 นะครับเขาหากันให้ควักนะพี่ๆนะในท้องตลาดนะฮะคันนี้สีเทาดำด้วยนะครับหล่อมากนะฮะ บอกได้เลยว่าเป็น rare item เลยก็ว่าได้รถเพิ่งเข้ามานะฮะยังมีการนำยังไม่ได้นำไปสปาขัดสีนะฮะแล้วก็คันนี้นำเบาะไปสปาอยู่ผมต้องแจ้งเบื้องต้นก่อนต้นคลิปนะครับนำเบาะคู่หน้าไปสปาอยู่นะฮะแต่วันนี้จะพามารับชมเรื่องโครงสร้างรถนะฮะว่ารถเนี่ยที่จมน้ำมาดูยังไงดีนะครับ เป็นวิธีการที่ดีด้วยนะครับในการ ดูรถที่จมน้ำมาเสียหายหรือเปล่าสภาพโครงสร้างนะครับเดี๋ยววันนี้พาไปเจาะลึกแบบละเอียดเลยคันนี้นะครับผมเลขไมล์ใช้งานเพียงแค่100,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะฮะแสนกว่าโลนะฮะใครสนใจเนี่ยรีบเลยนะฮะราคาดีด้วย จากป้ายแดง100,000 1,400,000 ขออภัย 1,460,000 บาทนะครับพอมาอยู่ที่เพชรยนต์เหลือเพียงแค่ 749,000 บาทพี่ๆราคาไม่ถึง 800,000 นะครับผมรถปี 20 เนี่ยราคาลงเยอะมากสำหรับ Accord นะครับตัวเทอร์โบคันนี้นะฮะ การปรับการจูนนะฮะอัตราการกินน้ำมันเนี่ยน้อยมากนะครับคันนี้เรียกได้ว่าตอบสนองคนใช้ชีวิตในเมืองได้อย่างดีเยี่ยมเลยสำหรับ Accord คันนี้นะครับผมเป็นตัว Gen 10 นะฮะที่เป็นเบนซินล้วนนะครับผมออกห้างป้ายแดงเป็นล้านนะครับมาอยู่ที่เพชรยนต์ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 749,000 ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียงแค่เดือนละ 12,000 บาทตลอดยุสัญญานะครับถ้าพี่เครดิตดีนะฮะอาจจะได้รับดอกเบี้ยพิเศษลงมาอีกแล้วก็อาจจะผ่อนถูกลงมาอีกนะครับดอกเบี้ยของที่เพชรยนต์นะฮะเริ่มต้น 2.49% นะครับตลอดยุสัญญานะฮะถ้าพี่สนใจนะครับออกรถได้เลยนะฮะติดต่อหาผม 064-843-6587 นะครับผมฟิล์มเพชรยนต์ยินดีให้บริการเดี๋ยววันนี้นะฮะพาไปดูดีกว่าว่าโครงสร้างตัวรถเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มด้วยนี้ครับหน้าจอกระจังด้านหน้านะฮะ สีโครเมียมเส้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับบ่งบอกความเป็นตัว Gen 10 นะฮะถ้า Gen 9 เนี่ยเขาจะเป็นโครเมียม 2 เส้น แต่ว่าถ้าเป็นพอเป็น Gen 10 แล้วนะครับผมจะเป็นเส้นเดียวใหญ่ๆเลยสวยๆนะครับรอยตำหนิติเตียนตามมดไม่มีนะครับพี่ๆนะไฟด้านหน้านะครับเขาใช้เป็น Full LED เหมือนกันนะครับเหมือนกับตัว Hybrid เลยเหมือนตัว 2.0 Hybrid เหมือนกันนะฮะไฟ Daytime Running Light มีให้ไฟเลี้ยวนะครับที่เป็นเส้น LED ติดมาในโคมเดียวกันเลยนะครับโลโก้ Honda ขนาดใหญ่นะฮะสวยๆแบบนี้นะครับเลขทะเบียน 9 กศนะฮะ1420 กรุงเทพนะครับ คันนี้นะฮะพี่ๆดูสภาพยังไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แต่ว่าเรื่องของรอยถลอกถามว่ามีไหมมีนะครับเนี่ยอาจจะเป็นรอยเนี่ยเล็กๆนะครับเนี่ยรอยนี้นะฮะเล็กๆเดี๋ยวผมแก้ให้นะครับรอยสิ่งคราบสกปรกเนี่ยผมจัดการให้นะฮะไฟเนี่ยไม่แตกไม่ร้าวอยู่แล้ว เรื่องหลักๆที่เราควรดูนะเรื่องของโครงสร้างนะครับพี่ๆโครงสร้างหลักดีไหมนะครับรถมือสองเวลาซื้อรถนะดูโครงสร้างเป็นหลักนะฮะรอยต่อรถแก้มเนี่ยนะฮะสีเดียวกันเลยแล้วก็ตัว รอยต่อค่อนข้างแนบสนิทซุ้มล้อโป่งล้อนะครับคมสวยเนี่ยมันอาจจะมีร่องรอยการถลอกนิดๆหน่อยๆนะครับแต่เดี๋ยวผมเก็บงานให้ไม่ได้ขายตามสภาพอยู่แล้วนะยางนะครับยางเป็นปี ยางเป็นยางปียางขอบ17นะฮะยางมิชลินนะครับดิสเบรกคู่หน้าและหลังนะฮะคันนี้นะยางปี 2023 นะครับยางมิชลินใหม่มากนะฮะแล้วก็ได้แม็กอลลอย two-tone ปัดหน้าเงาขอบ 17 นิ้วไปด้วยนะฮะระบบเบรกใช้เป็น ABS กระจายแรงเบรก EBD เสริมแรงเบรก BA มีครบนะครับตัวโช้คอัพนะฮะเดิมแท้เลยพี่ นะครับโช้คอัพไม่เคยเปลี่ยนพร้อมผ้าสักหลาดที่บุมาตรงซุ้มล้อเนี่ยอย่างดีนะครับกระจกเดิมแท้นะครับรอบคันนะติดฟิล์มให้แล้วรอบคัน กระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะคันนี้นะครับด้านข้างตัวรถเนี่ยสวยสันผิวพรรณสันเหลี่ยมพี่ๆสังเกตสวยมากนะครับคิ้วขอบกระจกที่เป็นโครเมียมของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์และสวยงามมากนะครับมือเปิดนะฮะที่มีเส้นสายของตัวโครเมียมทำให้รถดูหรูมากยิ่งขึ้นนะฮะคันนี้ก็กระจกเดิมแท้ทั้งคันนะครับแล้วก็ภายในอย่างสวยพี่คันนี้ต้องแจ้งก่อนว่านำเบาะไปสปาอยู่นะครับเบาะข้างหน้านะครับฝั่งคนขับนำไปสปาอยู่ แต่เบาะเป็นสีเบจนะครับภายในได้เป็นสีขาวแบบนี้เลยนะฮะแผงประตูเนี่ยนะฮะทีเด็ดเลยพี่นะแผงประตูบุหนังบุนุ่มวัสดุอย่างดีนะครับแล้วก็ตัวเนี่ยแผงประตูเขาจะเป็นลายไม้นะครับสวยมากนะ แผงประตูสวยมากนะครับมือเปิดเนี่ยเขาทำมาวัสดุค่อนข้างดีกระจกเปิดปรับไฟฟ้าออโต้ได้หมดนะครับ นี่นะฮะหัวน็อตนะครับน็อตเสา A นะเราควรจะดูโครงสร้างเป็นหลัก นะครับซอกน็อตเสา A เนี่ยควรจะดูนะครับว่ามีตรงไหนคิด เคยขันไขไหมบันไดทางขึ้นตรงนี้นะฮะก็ควรที่จะดูนะฮะร่องรอยการใช้งานหนักมีไหมนะครับคันนี้ไม่มีแน่นอนนะแล้วก็เรื่องของแผ่นเพจนะครับผมแผ่นเพจเดิมแท้ Honda จะอยู่ฝั่งนี้นะฮะบอกเลขโครงเครื่องนะฮะ คันนี้ต้องตรงกันกับในสำเนาเล่มคันนี้ Make in Thailand นะครับผม ผลิตที่ไทยนะฮะคันนี้ คันนี้นะฮะเรามาดูเรื่องของตัวน็อตเสาบี นะครับน็อต Honda เนี่ยใช้เป็นเบอร์ 10นะฮะน็อตยึดฝาประตูเนี่ยใช้เป็นเบอร์ 10 ต่างกับโตโยต้านะครับที่เขาใช้เป็นเบอร์ 11นะฮะกลอนประตูเนี่ยแน่นๆแบบนี้นะครับนี่น็อตเบอร์ 10นะฮะ บอกชัดเจนไม่มีการขันไขแน่นอน แอร์แบ็กคู่หน้านะครับแล้วก็เบาะเนี่ยคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะปรับพับได้8ทิศทางนะฮะเบาะทรงนะฮะ bucket seat นะฮะสามารถนั่งได้สบายมากนะครับโครงสร้างนะครับตัวนี้ทีเด็ดเลยนะฮะสปอตเม็ดอาร์คอย่างคมพี่ๆนะโครงสร้างตรงนี้นะครับมันการันตีได้ว่ารถพี่ๆนะไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าก่อไม้ใดๆทั้งสิ้น นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปชม ภายในกันอีกรอบหนึ่งขออนุญาตนะฮะพาดูด้านนอกก่อนละกันนะครับ นี่สวยๆเลยแผงประตูเนี่ยลายไม้หมดทั้งหน้าและหลังนะครับมีไฟส่องสว่างให้บันไดเหยียบขึ้นเนี่ยสวยๆแบบนี้เลยพี่นะฮะ รอยต่อรถแนบสนิทนะครับผมเนี่ยผิวพรรณสันเหลี่ยมนะครับตัวสปอตเม็ดอาร์คนะฮะคมสวยมากนะครับ อ่ะประมาณนี้นะฮะ ด้านหลังนะฮะ เป็นเบาะหนังนะครับผมสีเบจนะรับรองคาร์ซีทให้ด้วยสำหรับพี่ๆที่มีลูกเด็กเล็กแดงนะฮะก็มีคาร์ซีทให้ด้านบนจะมีไฟส่องสว่างให้ด้านหลังก็มีนะครับ ที่วางแขนพักศอกนะฮะมีแก้วมาให้นะฮะ พร้อมกับนะฮะล้วงของได้นะครับมีช่องล้วงของเข้าไปด้านหลังได้นะครับปรับพับเก็บได้นะครับเรียบหรูมากนะฮะอันนี้หัวหมอนฝั่งคนขับนะฮะ ด้านหลังเนี่ยนะฮะมีช่องแอร์ให้นะฮะ 2.2 ตำแหน่งกระเป๋าจิงโจ้มีให้นะครับประมาณนี้ สำหรับด้านหลัง นะฮะค่อนข้างนั่งสบายนะสำหรับ Accord นะครับเป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารเลยตัว EL ตัวนี้นะฮะเป็นตัว EL นะตัวเทอร์โบนะฮะ สวยมากนะพี่ๆนะสีเทาดำนะครับใครพี่ท่านไหนที่หาอยู่เนี่ยนะฮะไม่ควรพลาดเลยเพราะว่าเขาหายากมากจริงๆนะฮะในท้องตลาดเนี่ยโอ้โหไม่ค่อยได้เห็นนะสำหรับตัว EL Turbo นะครับปกติจะเป็นตัวไฮบริด 2.0 เลยนะครับ คันนี้ก็หลุดมาแล้วนะฮะใครที่สนใจอยู่เล็งไว้อยู่นะครับติดต่อมาได้เลยแม็กเขาจะเป็นรูปดาวนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะโช้คองโช้คอัพนะครับผมสวยงามหมดนะฮะ ช่วงล่างอิสระนะครับผมคันนี้ด้านหลังนะรอยต่อตัวรถค่อนข้างแนบสนิทนะครับไฟท้ายนะครับเป็น LED ลาย guiding นะฮะ เป็นลายกายนะครับไฟลาย guiding นะครับสวยๆแบบนี้เป็นเส้น LED ไฟท้ายตัว C นะครับกล้องถอยมีมาให้พร้อมแล้วนะครับพร้อมกับนะฮะ ไล่ฟงไล่ฝ้านะครับนี่สวยๆแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ VTEC นะฮะ VTEC Turbo นะครับอัตราการเร่งอัตราการตอบสนองเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับพี่ๆนะ ฝาท้ายเนี่ยโอ้โหพี่ๆดูใหญ่ไหม ใหญ่นะกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้ประมาณ3ใบ4ใบเลยนะครับแผ่นผ้าสักหลาดเนี่ยไม่มีขาดนะครับคันนี้ก็ สวยเดิมแน่นอนนะฮะ ชุดป่าชุดซ่อมยางอะไหล่มีนะสำหรับ Accord นะครับ Accord เนี่ยนะฮะได้มาเป็น ยางอะไหล่มาแล้วเรียบร้อยนะครับยางอะไหล่เขาเนี่ย นะฮะจะเป็นล้อกันทะแบบนี้นะฮะเป็นยางสำรอง นะครับ ประมาณนี้นะฮะด้านหลังเนี่ยนะครับสามารถปรับพับเบาะได้นะฮะ ด้านหลังมีไฟมีลำโพงมาให้นะครับ 2.2 ตำแหน่งติดตั้งมา 2 ดอกเลยนะฮะโครงสร้างตัวรถดีมากพี่ๆแล้วไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟเดิมแท้ไทยโคยโตะด้วยด้านหลังเนี่ย ร่องรอยนะฮะ ตาเข็บเม็ดอาร์ครางน้ำสวยหมดนะครับคันนี้ เนี่ยพี่ๆดูหัวน็อตฝาท้ายไม่เคยแกะนะครับ หัวน็อตฝาท้ายไม่เคยแกะไฟท้ายนะครับเดิมแท้นะฮะตาเข็บร่องรอยเม็ดอาร์ครางน้ำพวกนี้ชัดเจนนะครับด้านหลังไม่เคยชนมานะฮะ สำหรับ Accord คันนี้สวยมากต้องยอมรับจริงๆนะครับผมในราคา 749,000 บาทนะฮะฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 นะฮะคันนี้นะ ใครที่สนใจรีบเลยนะครับติดต่อหาผมได้เลย นะนี่สวยๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะว่ารถจมน้ำมาเขาดูกันยังไงนะครับ ต้องถอดเบาะนะถ้าไม่ถอดเบาะเนี่ยไม่รู้นะว่ารถจมน้ำดูยังไงกุญแจได้เป็น Smart Entry Keyless นะครับผมคันนี้มีปุ่ม Push Start มาให้เรียบร้อยนะฮะแผงประตูนะครับบุหนังบุนุ่มมากระจกเนี่ยเปิดปรับพับไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับได้นะครับออโต้ได้หมดเลยนะฮะ ล็อกรถล็อกกระจกนะครับปรับพับกระจกหูช้างหรือว่าจะเป็น Memory Seat เนี่ยมีให้จดจำที่นั่งฝั่งคนขับเปิดฝาท้ายก็อยู่ด้านล่างเปิดฝาโปร่งอยู่ด้านล่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูเลยนะครับ เนี่ยตัวโครงสร้างตัวรถเนี่ยดีมากนะครับ คันนี้นะฮะเข้าศูนย์บริการตลอดนะครับผมนี่ทุกระยะ แล้วก็เนี่ยผมจะบอกว่า โครงสร้างรถจมน้ำเนี่ยดูยังไงนะครับเนี่ยถอดเบาะไปแล้วนะฮะอันนี้ก็คือน็อตที่4ตัวที่ยึดเบาะไว้นะครับเราสังเกตง่ายๆนะฮะรถจมน้ำดูยังไงดูตรงที่นะฮะน็อตตัวเมียตรงนี้นะครับ ตัวเนี้ยมันไม่ได้พ่นกันสนิมมานะครับถ้ารถจมน้ำมาเนี่ยนะฮะ ร่องตรงนี้จะเป็นสนิมนะครับร่องน็อตตัวนี้นะฮะจะเป็นสนิมพูดภาษาชาวบ้านเลยจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับร่องน็อตตัวเมียตัวนี้จะเป็นสนิมหมดทั้งสี่ข้างนะครับ แต่คันนี้ นะฮะไม่มีร่องรอยของสนิมแสดงว่าอะไรนะฮะรถไม่เคยจมน้ำมา ไม่เคยชนหนักมา พลิกคว่ำมาไม่มีอันนี้ผมรับประกันได้เลย ด้านหลังกว้างๆแบบนี้พี่ๆนะฮะสวยมากนะครับ คันนี้นะฮะได้เป็นปุ่ม Push Start มาแล้วเรียบร้อยนะครับปุ่ม Push Start เนี่ยเรืองแสงด้วยนะฮะแบบนี้เลย reset trip กันลื่นกันถลายมีให้นะครับช่องแอร์ตรงกลางเนี่ยคอนโซลลายไม้เนี่ยมีให้ครบเลยนะครับขออนุญาตพาไปรีวิวออปชันเลยแล้วกันนะฮะ เรามาอยู่ภายในกับเจ้า Honda Accord นะครับผมคันนี้ก็ สวยงามมากนะฮะแล้วก็ภายในเรียบหรูดูแพงนะครับ นี่ สวยๆแบบนี้พี่ๆนะครับในราคา 749,000 บาทนะครับกุญแจเขาได้เป็น Smart Entry Keyless แบบนี้นะครับผมนี่ เหยียบเบรกนะครับแล้วกดปุ่ม Push Start ได้เลยนะฮะ นี่คือติดแล้วนะครับ พวงมาลัยเขาจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ EPS นะพวงมาลัยใช้วัสดุดีมากนะครับหุ้มหนังมาแบบ soft touch เดินด้ายสีขาวแบบนี้นะครับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับมี cruise control ด้วยนะฮะคันนี้ก็ อัจฉริยะมากนะครับ ระบบนะฮะหน้าจอสีแบบ touch screen นะครับ TFT หน้าจอด้านหน้าตรงนี้นะครับ มาตรวัดเรือนไมล์เขาจะใช้แบบเข็มเรืองแสงฝั่งขวานะครับแล้วก็จอ TFT ฝั่งซ้ายนะครับเลขไมล์ 130,000 โลนะครับคันนี้นะน้ำมันเดี๋ยวผมเติมมาให้เต็มถังไปเรียบร้อยแล้วนะฮะพวงมาลัยมี cruise control นะครับแล้วก็ paddle shift นะฮะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบเปลี่ยนเกียร์เองนะฮะแล้วก็กล้องนะครับตรงนี้ปุ่มกล้อง Honda Lane Watch นะครับกล้องมองหน้าข้างรถนะฮะเขาจะเป็นกล้องติดกระจกมานะครับหน้าจอเขาจะขึ้นแบบนี้เลยนะฮะมีเส้นบอกระยะนะครับสำหรับคนที่ขับรถนะฮะกินขอบฟุตบาทนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวแล้วมี Honda Lane Watch มาช่วยนะครับกล้องมองนะฮะก็ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับจอดรถได้ดีมากยิ่งขึ้นนะฮะโหมดการต่างๆโหมดการขับขี่ปรับได้ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับเนี่ยหน้าจอ TFT ปรับได้ที่พวงมาลัยหมดนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าเบามากนะครับแล้วก็ควบคุมทิศทางได้ง่ายนะฮะด้านหน้าลำโพงเนี่ยแน่นๆด้านหลังเนี่ยโอ้โหกระหึ่มเลยนะครับ จอทัชสกรีน7นิ้วนะฮะจอกลางนะแล้วก็มีเรื่องของในส่วนของนะฮะ ผมขออนุญาตออกนะครับนิดนึง นะฮะเปลี่ยนภาษาเมนูได้ต่างๆทุกอย่างได้หมดนะครับแล้วก็เชื่อมต่อนะครับหน้าจอทัชสกรีนเนี่ยลื่นมากนะ โทรศัพท์นะฮะ AM FM Bluetooth USB นะครับคำนวณระยะทางอะไรต่างๆพวกนี้ได้หมด นะครับ นาฬิกาเข็มทิศดูได้หมดนะครับหน้าจอสวยมาก นะฮะ คันนี้เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Smart Device Link ได้เลย นะครับเนี่ยมีโหมดการขับขี่ให้เลือกแล้วก็กล้องถอยนะครับผมเขาก็จะติดตั้งมาให้เวลา เราถอยรถนะฮะเขาจะมีเส้นบอกระยะนะครับที่หมุนตามพวงมาลัยนะเส้นบอกระยะตรงนี้นะครับมันก็ช่วยในเรื่องของการจอดรถได้ แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะฮะสามารถปรับเปลี่ยนมุมกล้องได้ถึง3มุม นะฮะเนี่ยปรับเปลี่ยนมุมกล้องได้เลยนะครับกล้องถอยดีเรียกได้ว่าดีมากแล้วใช้งานได้จริง นะฮะ ไฟฉุกเฉินนะครับต่างๆทุกอย่างทำงานปกติหมดนะครับ แอร์เป็นแอร์ Dual Channel นะครับแอร์เย็นมากคันนี้นะฮะหนาวมาก คอนโซลตรงกลางเป็นลายไม้นะครับสวยๆแบบนี้จริงๆอ่ะ ถ้ามาดูรถตัวจริงนะครับเขาจะเป็นลายไม้วัสดุเขาดีมากนะครับพี่ๆนะเหมาะสำหรับเป็น รถหรูสไตล์ผู้บริหารเลยนะครับ ก็คันนี้นะฮะมีช่องชาร์จ outlet charge ให้ 1 จุด นะครับ power outlet charge แล้วก็ USB charge นะฮะมีฝาปิดมาให้ด้วยนะครับคันนี้นะคอนโซลตรงกลางสวยงามนะครับตามท้องเรื่องหัวเกียร์หุ้มหนังมาแบบ soft touch นะครับ สวยๆแบบนี้มีโหมดการขับขี่นะฮะมี Eco Mode นะครับ มี Sport Mode นะฮะ แล้วก็ normal mode นะครับเบรกมือใช้เป็นเบรกไฟฟ้านะฮะพร้อมเบรกโฮ ที่วางแขนพักศอกขนาดใหญ่เนี่ยใช้งานได้จริงนุ่มมากนะครับ ด้านในเนี่ยโอ้โหมี USB ชาร์จให้อีกช่องหนึ่งแล้วก็ถาดรองตรงนี้สามารถถอดออกได้นะครับเลื่อนได้เก็บได้นะฮะ ใช้งานได้จริงนะคันนี้นะฮะที่วางแขนพักศอกหรูหราเล่มไม่ชำรุดสูญหายคันนี้นะครับผมเนี่ย เล่มหนังตรงนี้นะฮะยังไม่มีการแกะใช้งานแต่อย่างใดคู่มือการใช้รถนะครับหรืออะไรต่างๆทุกอย่างอยู่ครบเลยคันนี้นะฮะคู่มือ Book Service Maintenance นะครับมีประวัติให้เห็นนะฮะสมุดรับประกันคุณภาพตัวรถนะฮะ Accord Turbo เห็นไหมนะครับยังอยู่เลยนะฮะพี่ๆนะใครที่สนใจนะครับรีบติดต่อหาผมได้เลยนะเบอร์ 0648436587 นะครับผมฟิล์มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะฮะกระจกนะครับมีให้นะครับ จกมองนะฮะสวยงามแบบนี้ ตัดแสงแบบ manual นะครับที่เก็บแว่นนะฮะครบเลยนะครับ เนี่ยครบครันแล้วนะฮะ เบาะด้านหลังกว้างๆแบบนี้พี่ๆนะ ใครสนใจนะรีบเลยสำหรับรถหรูแบบนี้มีคันเดียวนะสำหรับตัว 1.5 EL Turbo นะครับผม Honda Accord นะฮะ Gen 10 นะครับ ขออนุญาตพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วกันนะครับ ออปชันก็จะประมาณนี้นะฮะ ออปชันฟังก์ชันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าครบครันหมดแล้วไม่ต้องไปหาอะไรทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับสำหรับ Accord นะฮะตัว 1.5 Turbo นะครับขออนุญาตพาไปดูแบบเรียวเลยแล้วกันนะ ฮะ โช้คอัพ นะครับฝาเปิดกระโปรงเนี่ยเป็นโช้คอัพนะครับช่วงในการผ่อนแรงนะฮะในการเปิดสามารถเปิดรถเนี่ยมือเดียวได้เลยเครื่องยนต์ Earth Dream ด้วย VTEC Turbo นะครับเทคโนโลยีเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรหลายคนถามว่าโอ้โหพี่เครื่อง 1.5 มาลง Accord รถใหญ่ขนาดนี้จะวิ่งพอเหรอนะครับผมบอกได้เลยว่าอัตราการเร่งดีแน่นอนนะครับ การขับขี่ movement นะฮะผม ทำได้ดีมาก4สูบนะครับ 1,498 ซีซี 190 แรงม้านะครับผมคันนี้นะเครื่อง 1.5 เทอร์โบนะ 197 แรงม้าเพราะเขาใช้เป็น turbocharger นะครับผมระบบเนี่ยนะฮะ ก็อัตราการเร่งอัตราการตอบสนองไม่แพ้ Accord แน่นอนนะครับสู้คู่แข่งเขาได้เลยนะฮะห้องเครื่องเงียบๆแบบนี้แล้วก็ mark สีเดิมโรงงานอยู่ครบมีให้เห็นนะครับเครื่องยนต์ Earth Dream Technology นะครับ VTEC Turbo แบบนี้ปั๊มมาอย่างสวยนะฮะพี่ๆนะ เนี่ยเครื่องยนต์ใหม่มากพี่ๆสภาพใหม่เลยนะฮะถ้ามาดูเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองนะผมบอกได้เลยว่าไม่มีผิดหวังนะครับเนี่ยเบ้าโช้คนะครับตะคงตะเข็บทุกอย่างสวยงามเลยไม่มีรอยแกะรอยขันนะครับพี่ๆสังเกตนะฮะ พัดลมทำงานปกตินะครับผมนี่สวยๆแบบนี้เลยนะฮะไฟหน้าเดิมแท้นะครับ สติกเกอร์อะไรต่างๆอยู่ครบชัดเจนแน่นอนนะครับ น็อตยึดฝากระโปรงนะฮะ ตัวนี้เดิมเลยพี่นะครับแผ่นกันความร้อนตึงๆไม่มีขาดนะฮะผมนี่ ฝาโปร่งเดิมนะครับรหัสสีมีให้เห็นนะฮะแบบนี้เลยสติ๊กเกอร์มกนะครับผมอยู่ครบนะฮะฝาโปร่งสีเดิมนะครับไม่เคยทำสีไม่เคยถอดซ่อมนะครับ คันนี้นะ นี่ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องยนต์อีกรอบหนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับห้องเครื่องของ Honda นะครับ 1.5 Accord นะฮะ Turbo คันนี้นะครับ สภาพสวยมากพี่ๆนะฮะ สวยจริงๆนะครับ สามารถมาทดลองขับขี่ได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะ ตั้งอยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ 10510 ติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์ด้านล่างนะ 0648436587 สำหรับใครที่อยากได้ Accord Gen 10 คันนี้นะครับหายากมากนะฮะ วันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าไม่ครบถ้วนตรงไหนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ